การประเมินห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนยางคำวิทยา ตำบลยางคำ อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด โดยผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุทิน อักโข สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 2 ห้องเรียนคุณภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครูผู้รับผิดชอบ นายวิชาญ พุทธวงค์ และนายพัชรพงษ์ บัวลาด ขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่าน ร่วมเยี่ยมชมและให้กำลังใจด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคุณภาพ
องค์ประกอบที่ 1 ด้านกายภาพ ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศในห้องเรียนให้มีความเหมาะสมต่อการเรียนรู้ ห้องเรียนสะอาด น่าอยู่ โต๊ะเก้าอี้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และอยู่ในสภาพแข็งแรง ปลอดภัย เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน มีจำนวนเพียงพอกับจำนวนนักเรียน มีที่จัดวางรองเท้าอย่างเป็นระเบียบ มีความปลอดภัยในการเรียนการสอน ห้องเรียนมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน อากาศถ่ายเทได้สะดวก และห้องเรียนมีแสงสว่างเพียงพอต่อการเรียนรู้ มีป้ายสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีนาฬิกาประจำห้องเรียน มีป้ายชื่อชั้นเรียน ป้ายชื่อครูประจำชั้น ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษอย่างชัดเจน ป้ายสมาชิกเพื่อนร่วมชั้น ตารางเวรประจำวัน ป้ายแสดงสถิติการมาเรียนของนักเรียน ป้ายข้อตกลงในชั้นเรียน ที่ผู้เรียนมีส่วนร่วมและถือปฏิบัติร่วมกัน ตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีมุมต่างๆ เช่น มุมหนังสือ มุมนิทาน มุมรักการอ่าน มุมน้ำดื่ม มุมอุปกรณ์ทำความสะอาด สื่อการเรียนการสอน มีป้ายนิเทศที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันต่างๆ อย่างหลากหลายตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ มุมแสดงผลงานของผู้เรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดความภูมิใจในตนเอง องค์ประกอบที่ 2 ด้านครู ข้าพเจ้าได้จัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียนครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำแบบบันทึกการดื่มนม แบบบันทึกการแปรงฟัน แบบบันทึกการออมเงิน แบบบันทึกการตรวจสุขภาพของนักเรียน แบบบันทึกการวัดน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียน แบบบันทึกการเยี่ยมบ้านประจำปี รายงานการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล รายงานผลการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เอกสารการวิจัยในชั้นเรียน แบบบันทึกพฤติกรรมนักเรียนรายบุคคล ทะเบียนการผลิตสื่อการเรียนการสอน แบบบันทึกการสอนซ่อมเสริม สมุดบันทึกการนิเทศประจำห้องเรียน ข้อตกลงในการพัฒนางาน วงเล็บ PA วงเล็บ แฟ้มผลงานนักเรียน ครูมีการออกแบบและจัดทำแผนการเรียนรู้เชิง Active Learning เน้นให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมที่หลากหลาย ผู้เรียนรู้สึกสนุก ไม่รู้สึกเบื่อในการเรียน และภูมิใจในผลงานของตนเอง มีการจัดทำสื่อที่หลากหลาย ทำนวัตกรรม และเทคโนโลยี มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม การวัดและประเมินผล ข้าพเจ้าวัดและประเมินผลผู้เรียนอย่างหลากหลาย เช่น การทดสอบ การทำงานกลุ่ม การวัดจากผลงานนักเรียนที่ได้รับมอบหมาย เป็นต้น และข้าพเจ้าได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อให้รู้ถึงปัญหาของผู้เรียน และนำผลของการวิจัยไปใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนต่อไป องค์ประกอบที่ 3 ด้านคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ปลูกฝังให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน เรียนรู้ต่างๆ รอบตัว มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง มีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ มีการอบรมปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้แก่นักเรียน รู้จักประหยัดอดออมในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต นักเรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สร้างโอกาสให้นักเรียนได้เข้าถึงสื่อต่างๆ เช่น การเรียนรู้ผ่าน DLTV การสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตด้วยตนเอง การนำเสนอห้องเรียนคุณภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้เสร็จสิ้นแล้ว ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ